ช้ำจังหายนิสัยสวยยัง
อุ๊ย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 ทุกคน เนี่ยไง เป็นคอนเทนต์เนี่ย ทำไมขายขำอ่ะ ทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้ อย่าบอกใครนะว่าหนูตกเก้าอี้อ่ะ
เฉลี่ย เป็นได้ ก็แค่เมีย เฉลย
เราต้องอยู่
เหมวัตครับ
น้ำตาไหล หัวใจจะหลุด เมื่อฟังคำพูด พ่อผัว เขามา ประกาศให้หวาดกลัว อีกเมียก็ยั่วเยาะเย้ย ความรักของเรา ถูกเขา เฉลี่ย เป็นได้ ก็แค่เมีย เฉลย
เราต้องอยู่แบบนี้จริงๆเหรอไหมคะ
ศึกรัก
เราธิดาทำใจได้เหรอ
เมียเฉลยครับท่านผู้ชม
เราต้องอยู่ที่นี่ อยู่ห่างๆ แต่ก็ยังได้อยู่ มองหน้าเจ้าพี่เหมวัต เธอสัญญากับฉันนะ ว่าเธอจะไม่ทอดทิ้งสุรัตน์วดี เราจะต้องอยู่ด้วยกัน
ถ้าองค์หญิงอยู่ได้หม่อมฉันก็จะอยู่รับใช้องค์หญิงเองเพคะ
หญิงไม่เป็นไร อยู่ได้ ไปเถอะ
ยาดานางเอกเลยนะนางเอก
ขอบคุณนะคะที่ให้
วัด
จังหายนิสัยสวยยัง
อุ๊ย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 ทุกคน เนี่ยไง เป็นคอนเทนต์เนี่ย ทำไมขายขำอ่ะ ทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้ อย่าบอกใครนะว่าหนูตกเก้าอี้อ่ะ
ว่าแผนน่ะ ไม่ค่อยเชื่อแม่ เวลาแม่พูดอะไรแผนก็ไม่ค่อยอยากจะฟัง ถ้าคันอยากจะให้เลิกเป็นโจรเนี่ย แผนก็คงไม่เชื่อแม่แน่นอน ยังไงก็ได้ ขออย่างเดียวว่า อย่าให้น้องมันเป็นโจรอีกคนเลยนะแผนนะ
ไม่ได้
เออ พี่ ยังไงก็ได้ ฉันขอร้องเลยนะ พี่ให้แผนไม่เป็นโจรคนหนึ่งแล้ว ฉันขอให้ไผ่ไว้สักคนก็แล้วกัน เอาไว้ให้มันทำกับข้าวกับปลา เวลาที่พวกพี่กลับมาเนี่ย พวกพี่ก็จะได้มีกับข้าวกับปลาอร่อยๆกิน
ต้องมีผู้นำคอยดูแล ถ้ามึงทำให้ไม่มีความเสถียร มันจะเป็นบ้านเป็นเรือน มันจะเป็นซ่องโจรได้ยังไง
ไผ่ ไม่มีใครช่วยแม่พูด ไม่มีใครเชื่อที่แม่พูดเลยสักคนถ้าอย่างนั้น ไผ่เป็นลูกแม่ไผ่เชื่อแม่นะ ยังไงก็แล้วแต่อย่าเป็นโจรนะลูก อย่าไปนะ
ครับแม่ ไผ่สัญญาว่าอย่าทำงานบนหลังคน อย่าสร้างเวรกรรมอีกเลยพี่
มึงเคยเห็นเหรอ ว่าบาปบุญเป็นยังไงอ่ะ ถ้ามึงเคยเห็น มึงช่วยบอกกู ให้มันมาหากู ให้กูได้เห็นสักครั้งได้ไหม
เออ ไอ้บาปเนี่ยเคยเห็นนะแต่บุญ
น้องวิวสุทธิตานะครับ ออกรับใช้ผู้ชมท่านแล้วนะครับ รับบทเป็นพระธิดาปานรพี มีคู่มั่นคือโอรสเดชภพไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันมาก่อนนะครับ